ทุกคนที่จะดำรงพระพุทธศาสนา ก็คือเมื่อมีความเข้าใจถูกต้องในพระธรรมวินัยเท่านั้น จึงสามารถที่จะดำรงพระพุทธศาสนาไว้ได้ ในครั้งพุทธกาลนะคะ เวลาที่ภิกษุไม่ได้ประพฤติตามพระธรรมวินัย ใครรู้คะ คฤหัสถ์ก็รู้ ไม่ใช่เฉพาะภิกษุเท่านั้นที่รู้ เพราะฉะนั้นคฤหัสถ์มีหน้าที่อะไรหรือเปล่า ในฐานะที่เป็นคนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องแสดงความจริงให้รู้ เมื่อภิกษุผู้ประพฤติไม่รู้ คฤหัสถ์ผู้นั้นก็ยังกล่าวให้รู้ได้ โดยการที่เพ่งโทษ เพราะรู้ว่าอะไรเป็นโทษ ติเตียน ทำอย่างนั้นไม่ได้ นี่ไม่ใช่ภิกษุในพระธรรมวินัย โพลธนา กระจายข่าวให้รู้ทั่วกัน เป็นประโยชน์ไหม สิ่งใดก็ตามที่ถูกต้อง ควรจะให้คนอื่นได้รู้ทั่วกันไหม ทำผิดหรือทำถูก คนที่ไม่ให้รู้ทั่วกันน่ะ ผิดหรือถูก อคติหรือเปล่า เห็นไหมคะ ทุกอย่างต้องตรงตามความเป็นจริง มิฉะนั้นไม่ใช่พุทธมามกะ